วัดพ้อกับสาวจันอีกแล้วเด้อจ้า มา อันสิมาบอกว่าเฮ็ดแนวใดคลิปวิดีโอให้สนุกสนาน สาวจันนี่เว้าม่วน เว้าฟังบ่เบื่อเบิ่งบ่เบื่อนะ ความอันอะไรก็ <laughs> คำพูดหนักแน่นน่ะ เบิ่งจั่งใดก็บ่เบื่อ เออ คนสิเบิ่งน้อยเบิ่งหลายก็แล้วแต่ แต่ว่าคนมาเข้ามาเบิ่งมันสิบ่เบื่อ นั่นล่ะ คุยให้มันฉะฉาน บ่ต้องเว้าม่วนดอก เว้าม่วนเป็นตาเบื่อเด้ คนเว้าม่วนนั่น คนเว้าพูดเพราะน่ะมันน่าเบื่อ แต่คนที่พูดมีอารมณ์อรรถรสน่ะมันบ่น่าเบื่อ มันบ่น่าเบื่อ เสียงดังฟังชัด คุยเป็นกันเองสิมันบ่น่าเบื่อ เออ คือจั่งสาวจันขายออนไลน์นี่ล่ะ ขายสากกะเบือยันเรือรบน่ะ เออ บ่ต้องมีการตื้อลูกค้า ไผสิซื้อก็ซื้อ บ่ซื้อก็อย่า แล้วแต่ จั่งซั้น มันจั่งบ่น่าเบื่อ เจ้าของก็ยังอยากตื้อลูกค้าจั่งซี้ เจ้าของยังน่าเบื่อแม่นบ่ล่ะ อ้าว เห็นว่าก็โทรมาเด้บาดนี้ แม่นไผน้อ อย่าฟ้าว เดี๋ยวจั่งสั่ง เดี๋ยวจั่งเอา เออ ปิดก่อน อัดคลิปก่อนเด้อ จั่งสิสั่งของนะ <laughs> เมื่อวานเห็นลาวสั่งอันนูต้า วีต้าสกินว่าซั่นว่า นูต้าสกินว่าซั่นว่า วีต้าสกินของแบรนด์ครูสิตาน่ะ 390 แหม มีสี่ซอง ว้าย หน้าใสคุยรวยปานหยัง ไผอยู่เมืองไทยก็สั่งโลด โอนเงินโลด เข้าไปหาเฟซบุ๊กจันมาสมิธนั่น เข้าโลด จันมาสมิธ ภาษาอังกฤษนั่นน่ะ เออ เข้าไปโลด คุยไม่น่าเบื่อดอก คุยยูทูบน่ะ ฟังแล้วบ่น่าเบื่อดอก ถ้าเว้าอ้อย้ออ้อยแยะ ย้อยๆ บ่มีแฮง บ่มีพลังงานนี่ ไผก็บ่อยากฟัง ไผก็บ่อยากเบิ่ง แม่นบ่ล่ะ เออ โอ้ย แต่กี้นะ เว้าเรื่องหวยนี่ฉะฉานคัก ซื้อบ่ถืกจักเทื่อ แต่ก็เว้าอีก เจ้าของอัน เว้าตัวหนึ่งซื้ออีกตัวหนึ่งน่ะนะ <laughs> มันเลยบ่ถืก แต่หัว เฮ็ดม่วนๆ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดม่วนๆ สนุกๆ พี่น้อง อย่าไปซีเรียสหลาย อีกหน่อยก็ตายเบิดกันคนแล้วล่ะ บ่มีไผอยู่ค้ำฟ้าค้ำโลกดอก เมื่อก่อนก็บ่เข้าใจคือกัน คำว่าค้ำฟ้าค้ำโลกมันเป็นแนวใด บัดนี้เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เกิดมาก็ต้องตาย หั่นน่ะ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดยูทูบให้เบิ่งม่วนซื่นโฮฮา โดยที่ว่าบ่ต้องมีดนตรีเอฟเฟกต์ บ่ต้อง เนี่ย เว้ามีความเข้มแข็งนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้เห็นบ่คนเขาขายคอร์สอะเขาเว้าแบบมีสติเลยแหละ เรียนให้รู้คุยแบบมีสติ สาวจันบ่เฮ็ดดอกสาวจันบ่มักขายคอร์สอะ บ่มักอีหลีเดะ บ่มักอ่านหนังสือ ไม่ชอบการเรียนรู้ <laughs> ไม่ชอบการเรียนรู้ มันเลยเวลาแล้วหวะมันบ่มักอะ มันต้องไปจ้างเขาเด้เป็นหมื่นเป็นแสนพู้นเด้ไปจ้างฟังเขานั่นน่ะ นางล่ะ ผู้ใดเรียนก็ดีดอกหวาดีกับชีวิตเจ้าของล่ะดำเนินชีวิตเจ้าของนั่นล่ะใครอยากร่ำรวยๆก็ขายคอร์สคนเขาขายคอร์สเขารวยเด้พูดถึงเรื่องขายคอร์ส
Goodwill bins finally.
Oh, really?
I'm slow.
So, oh my gosh, wait, yesterday I was like shopping
คือเจ้านายเก่าของสาวจันนะ
and I
เลาขายคอร์ส
store, like,
เป็นฝรั่งเด้
and it's behind
สมัยสาวจันอายุ26ปีที่แล้วตอนนี้สาวจันอายุ50เนาะ
store, and it was big, and it was like, and I was like, no,
ชั่วโมงละแสนแหม
to
ชั่วโมงละแสนบาท เดี๋ยวนี้บ่แม่นชั่วโมงละล้านแล้วบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
I guess it's like a place where
จันมาออกจากเขาไปแล้ว
jeans go and when they're like
เคยอยู่
sold in store, and the jeans were like literally
YouTube สาวจันก็บ่มีหยังดอกเฮ็ดตามลำพังตัวเองนี่แหละบ่ต้องไปตามกระสงกระแสไปสั่งเว้าม่วนๆเฮ็ดม่วนๆนี่แหละ ดีกว่า เออ ผู้ใดอยากเรียนเป็นคนสอนชีวิตคนก็ไปเรียนคอร์ส
line or whatever, and so they had
ไปหาเงินเสียเงินเรียนคอร์สมันก็ดีเดะล่ะ
$9.99. But like the jeans that were like
สาวจัน50ปีแล้ว มาอยู่ คือว่ามาอยู่เมืองนอกน่ะมันดีแล้วนะ <laughs> มันดีกับชีวิตเราแล้วแต่ว่าแล้วแต่เดะบางคนก็บ่ดีเดะเมืองนอกอะ ดีสาวจันผู้เดียวนี่ล่ะ <laughs> โอ๊ย
But
อันเดี๋ยวนี้คิด กระแสมันก็มาหลาย แต่ว่าถ้าเราเว้าหลายมันก็เข้าในจิตใต้สำนึกของเรา จันมาก็เลยบ่เข้าไปเสพบ่เข้าไปเบิ่ง
and they were like 19.99.
แต่ว่าจันมาบอกเลยว่าการพูดการจาต้องให้หนักแน่น
If you go to like
ต้องให้หนักแน่น
that was like this cross
friendly หนักแน่น เขาก็สิตาม
$30, and it's like 50 years old.
เออ สาวจันเขายังชวนให้สาวจันไปเรียนตลกเลยเด้ <laughs>
But no, you really need to go there.
BS. It's like BS.
พูดยังไงให้คนติดตามเนาะคลิปนี้เนาะ
Okay.
สรุปเลยว่าพูดจาหนักแน่น มีความรู้ให้ความรู้คน เมื่อก่อนก็บ่ฮู้ดอก เดี๋ยวนี้ฮู้แล้ว ฮู้แล้วก็มาบอกนี่ล่ะ แต่ว่าเอฟเฟกต์คือเขาเฮ็ดบ่เป็นดอก รู้แต่ไม่ทำนะสาวจันรู้แต่ไม่ทำ เอาเท่านี้เอาเท่านี้ เพราะว่าได้เงินหลายมันก็สิ ซื้อนั่นซื้อนี่อีกล่ะ ซื้อแนวบ่มีประโยชน์จักอย่าง ซื้อแนวบ่มีประโยชน์จักอย่าง เฮ็ดม่วนๆซุมื้อนี้เฮ็ดม่วนๆบ่ได้หวังหยังสักอย่างเฮ็ดม่วนๆ เฮ็ดม่วนๆไป ขายออนไลน์ขายได้หลายอยู่ได้หลายออนไลน์ก็ได้ <laughs> เออสาวจันอยู่แบรนด์คู่สิตา ทั้งด่าทั้งว่าทั้งชมเชย สารพัด บ่ได้สนใจเด้นี่เฮ็ดไปต่อไป ใส่ต่อไปกินต่อไป ล่ะแต่การพูดการจามันต้องหนักแน่นสะใจ พูดดังฟังชัด ล่ะแล้วก็ออกเฟซเรื่อยๆ ออกเฟซเรื่อยๆสิออกหยังก็ได้ขอให้เจ้าของออกเฟซออกเฟซออก YouTube ออก Instagram อะไรแบบนี้แหละ ให้ ทาง Facebook เห็นเฮานั่นนะแล้วเพิ่นก็เปิดให้ทุกคนเห็นหลายคนจังซี้นะ ซุมื้อนี้คนขายออนไลน์เต็มเด้ มันก็ถามว่าชิงดีชิงเด่นกันไหมมันก็ต้องชิงดีชิงเด่นกันเลยเนาะ ผู้ใด มาบ่อยคนก็สิเห็นหลาย มาบ่อยคนก็สิเห็นหลายเพราะว่าสาวจันบ่ได้ซีเรียสเรื่องคนเห็นหลายบ่เห็นหลายเพราะว่าสาวจันบ่ได้ลงทุนหยัง อันนี้เรื่องจริงบ่ได้ลงทุนหยังเลยเดี๋ยวมาเด้อ อีนางนี่เราฟังเพลงแบบสมัย1970นี่ สมัยสาวจัน เป็นสาวเนี่ย มาอีกละ พิซซ่า อือฮึ เมื่อวานแขกหลายหลายเมื่อวานเนี่ย ไปตลาดนัดเมื่อวานนี้ม่วนคักสิเอาของไปขายตลาดนัดสิหาของขาย หานั่นหานี่ขาย เออ บุคลิกการออก YouTube ตั่ว ออกจั่งใดก็ได้ขอให้เสียงดังฟังชัด เห็นบ่ อันบักหนึ่งนั่นน่ะเว้าภาษาเหน่อๆน่ะ แต่งตัวก็บ่ได้ดีหยังเดะ แล้วก็บุคลิกของเลาคนเบิ่งเป็นล้านพู้นแหม เห็นบ่ล่ะ แล้วก็แจกของ เฮ็ดขนมจีน เฮ็ดผัดไทย เว้าเสียงเหน่อๆแถวคล้ายๆแถวเพชรบุรีสมุทรสาครอันทางพู้นล่ะ ออกเหน่อๆทางพู้นล่ะ บ่าวนั่นน่ะ เห็นบ่แต่งตัวก็บ่ได้หล่อบ่ได้หยังบ่ได้เป็นนางแบบบ่ได้หยังสักอย่างเดะ แต่เขาชอบในการที่จะทำต้องชอบ เราทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นแค่นั้นแหละ ทำสุดใจก็ได้เท่านั้นแหละ บางคนน่ะทำ YouTube อะทำเท่านี้จะเอาเท่าอื่นมันเอาบ่ได้แล้ว เพราะว่าพลังงานเราไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวคราวต่อไปก็สิเว้าเรื่องหยังอีกวะคิดบ่ออกแล้วท่านผู้ชม ให้สาวจันสิเว้าเรื่องหยังเอา เขียนมาเด้อ โอเค เจอกัน